บทสาธยายเรื่อง บทสรุปภาพรวม มัคคสังยุต ทางสายเอก สู่อิสรภาพ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค มัคคสังยุต ในย่อหน้าที่ หนึ่งถึงสามร้อยห้าสิบสี่ เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้เราได้เดินทางมาถึงบทสรุปอันยิ่งใหญ่ของมัคคสังยุตทั้งหมด ซึ่งเป็นการรวบรวมพระธรรมเทศนา ว่าด้วยอริยมรรคมีองค์แปด อันเป็นหัวใจสำคัญสูงสุดของการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ในพระพุทธศาสนา ตลอดเส้นทางอันยาวไกลผ่าน สิบสาม วรรค และพระสูตรนับร้อย พระพุทธองค์ได้ทรงฉายภาพให้เราเห็น ความยิ่งใหญ่ ความสำคัญ และวิธีการปฏิบัติมรรคในทุกแง่มุม อาตมาขอประมวลแก่นธรรมทั้งหมดออกเป็นสี่ภาคส่วน เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจน ดังนี้ ภาคที่หนึ่ง การปูพื้นฐานและหลักการ ซึ่งปรากฏในอวิชชาวรรคถึงปฏิปัตติวรรค ในช่วงต้น พระพุทธองค์ทรงวางรากฐานที่มั่นคง ทรงชี้ให้เห็นว่าอวิชชาคือหัวหน้าของความชั่วร้ายทั้งปวง และแสงสว่างที่จะทำลายอวิชชาได้คือ สัมมาทิฏฐิ ทรงเน้นย้ำถึงความเป็นมิตรดี หรือกัลยาณมิตรตา ว่าเป็นปัจจัยภายนอกที่สำคัญที่สุด และโยนิโสมนสิการเป็นปัจจัยภายในที่สำคัญที่สุด ทรงเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ระหว่างมิจฉามรรคที่นำไปสู่ความเสื่อม กับสัมมามรรคที่นำไปสู่ความเจริญ และทรงนิยามความหมายใหม่ของคำว่า สมณะ พราหมณ์ และพรหมจรรย์ว่า วัดกันที่การมีอริยมรรคในใจ ไม่ใช่เครื่องแต่งกาย ภาคที่สอง อุปมาอุปไมยแห่งธรรมชาติ ซึ่งปรากฏในสุริยะเปยานถึงคังคาเปยาน ในส่วนกลาง พระองค์ทรงใช้อุปมาอุปไมยที่งดงาม เพื่อให้ธรรมะเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย ทรงเปรียบเทียบธรรมะที่เป็นบุพนิมิตเจ็ดประการ เช่น ศีล ฉันทะ ทิฏฐิ ว่าเหมือนแสงเงินแสงทองที่มาก่อนดวงอาทิตย์ ทรงยืนยันว่าไม่มีธรรมอื่นใดสำคัญไปกว่าการสร้างเหตุปัจจัยเหล่านี้ และทรงเปรียบเทียบกระแสจิตของผู้ปฏิบัติธรรม ว่าเหมือนแม่น้ำสายใหญ่ ที่ไหลมุ่งหน้าสู่ทะเลอย่างไม่หยุดยั้ง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมมีธรรมชาติ น้อมไป โน้มไป และโอนไปสู่พระนิพพานเสมอ ภาคที่สาม ความเป็นเลิศและรากฐาน ซึ่งปรากฏในอัปปมาทวรรคและพลกรณียวรรค ในส่วนนี้ทรงยกย่องความไม่ประมาทว่า เป็นยอดของกุศลธรรมทั้งปวง เหมือนรอยเท้าช้างที่ใหญ่กว่ารอยเท้าสัตว์อื่น และทรงเน้นย้ำเรื่องศีลว่าเป็นแผ่นดิน หรือฐานที่มั่นสำหรับการเจริญเติบโตของโพธิปักขิยธรรม เหมือนต้นไม้ที่ต้องอาศัยดิน หรือพญานาคที่ต้องอาศัยขุนเขา เพื่อการเติบโตและลงสู่มหาสมุทร ทรงชี้ให้เห็นว่า จิตที่น้อมไปในวิเวกแล้ว ย่อมมั่นคง ไม่ไหลย้อนกลับมาสู่ความต่ำอีก เหมือนแม่น้ำคงคาที่ไม่มีใครทดน้ำให้ไหลกลับได้ ภาคที่สี่ การเผชิญหน้าและชัยชนะ ซึ่งปรากฏในเอสนาวรรคและโอควรรค ในส่วนท้ายสุดทรงระบุข้าศึกหรือปัญหาชีวิต ที่เราต้องจัดการอย่างละเอียดถี่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการแสวงหาหรือเอสนา อาสวะกิเลส ภพ ความถือตัวหรือวิทา เสาเขื่อน หรือขีละ มนทิน หรือมละ หรือห้วงน้ำใหญ่ หรือโอคะ พระพุทธองค์ทรงประกาศก้องว่าอริยมรรคมีองค์แปดคืออาวุธเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถปราบศัตรูเหล่านี้ได้ทั้งหมด ด้วยกระบวนการสี่ขั้นตอนคือ รู้ยิ่ง กำหนดรู้ ทำให้สิ้นไป และละ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากมัคคสังยุตทั้งเล่มคือ หนึ่ง มรรคคือทางสายเอก คำว่าเอกายโนมัคโค หมายถึงทางสายเดียวเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ ไม่มีทางสำรอง ไม่มีทางลัด ถ้าเราอยากพ้นทุกข์ เราต้องเดินบนทางสายนี้เท่านั้น ต้องปรับความเห็นให้ตรง ซึ่งคือสัมมาทิฏฐิ ปรับความคิดให้ถูก ซึ่งคือสัมมาสังกัปปะ ปรับพฤติกรรม กาย วาจา อาชีพให้สุจริต และปรับจิตใจด้วยความเพียร สติและสมาธิ สอง ระบบการปฏิบัติที่สมบูรณ์ พระพุทธศาสนามีโครงสร้างที่สมบูรณ์แบบ เริ่มจากกัลยาณมิตรและศีลเป็นฐาน ดำเนินไปด้วยความไม่ประมาท และการเจริญมรรค โดยมีเป้าหมายคือความสิ้นราคะ โทสะ โมหะ หรือพระนิพพาน ทุกอย่างสอดคล้องประสานกันเหมือน ลมที่พัดมาจากทุกทิศ มารวมกันเพื่อสร้างพลัง สาม ความหวังที่เป็นจริง การที่พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบเรื่องเชือกผูกเรือที่ผุพัง หรือต้นไม้ที่ล้มไปตามแรงโน้ม เป็นการให้กำลังใจเราว่า ความพ้นทุกข์เป็นเรื่องที่ทำได้จริง ไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัย ขอเพียงเรามีความเพียร สร้างเหตุที่ถูกต้องอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ย่อมปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน ตามกฎแห่งธรรมนิยาม มัคคสังยุตจบลงแล้วอย่างบริบูรณ์ ขอให้ธรรมะอันประเสริฐนี้ จงสถิตมั่นในดวงใจของทุกท่าน ให้เป็นประทีปนำทาง ส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิด นำพาชีวิตของท่าน ให้ก้าวเดินไปบนอริยมรรค ข้ามพ้นห้วงน้ำแห่งวัฏฏะสงสาร และถึงฝั่งแห่งความเกษมสารติ คือ พระนิพพานโดยสวัสดิภาพ ทุกท่านทุกคนเทอญ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร